สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับ จะว่าไปก็ห่างหายกันไปนานเลย กับคลิปมือใหม่ตู้ทะเล คลิปที่จะมาแนะนำข้อมูลพื้นฐานต่างๆในตู้ทะเล ไม่ว่าจะเป็นระบบ อุปกรณ์ วิธีการ และพื้นฐานต่างๆ ของผู้ที่สนใจอยากจะมีตู้ทะเลสักตู้ ซึ่งที่มาของคลิปนี้ก็มาจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ที่เข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องของระบบ เอ ที เอส นี่แหละครับ ว่าไอ้ระบบนี้มันคืออะไรมันทำงานยังไง มีประโยชน์ยังไง ข้อเสียยังไง และตู้ของเราจำเป็นต้องใช้มันหรือเปล่า ก็จะขออธิบายแบบนี้ครับ ระบบ เอ ที เอส หรือ Algae Turf Scrubber คือกระบวนการในการเลี้ยงตะไคร่หรือสาหร่ายในขอบเขตที่กำหนด เพื่อจำกัดพื้นที่ให้ตะไคร่หรือสาหร่ายเติบโตเฉพาะในที่ที่กำหนดเท่านั้น และใช้ประโยชน์จากสาหร่ายในการช่วยลดของเสีย ไม่ว่าจะเป็นไนเตรต ฟอสเฟต ซึ่งจริงๆแล้ว ระบบที่ทำงานแบบนี้มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วล่ะครับ เพียงแต่ว่ารูปแบบของอุปกรณ์มันจะดูเทอะทะเลอะเทอะ ดูไม่สวยงาม และไม่เป็นระเบียบ จัดการดูแลรักษาได้ยาก แถมถ้าจะใช้ยังต้อง ดี ไอ วาย เอง ไม่มีอุปกรณ์สะดวกสะดวกพร้อมใช้งานแบบปัจจุบันครับ ความนิยมจึงค่อยๆลดลงไป จนมาถึงในช่วงที่วงการตู้ทะเลได้รับความนิยมมากพอจนมีบริษัทต่างๆ เริ่มที่จะทำการพัฒนา ปรับปรุง อุปกรณ์ หรือระบบต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถจัดการดูแลรักษาได้ง่ายขึ้น มีขนาดที่ย่อลงมา ให้เล็กลงเหมาะแก่การติดตั้ง เราจึงได้เห็นหน้าตาของเจ้ากล่อง เอ ที เอส อย่างในปัจจุบันนี้แหละครับ โดยในการทำงานของกล่อง เอ ที เอส ก็จะเป็นการใช้ปั๊มน้ำ ดึงน้ำจากตู้กรอง ผ่านท่อ เพื่อปล่อยใส่แผ่นพลาสติกที่มีลักษณะเป็นตะแกรงที่ใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงตะไคร่ พร้อมกับเปิดไฟใส่ตะแกรงตรงๆ เพื่อให้เกิดตะไคร่ขึ้นมาเกาะบนตะแกรง ซึ่งโดยปัจจัยของแสงและกระแสน้ำที่ไหลอยู่ตลอดเวลา ย่อมทำให้ตะไคร่ที่เกาะอยู่นั้นเจริญเติบโตขึ้น ซึ่งการเจริญเติบโตที่ว่านี้ ก็จะอาศัยแร่ธาตุต่างๆจากน้ำ ไม่ว่าจะเป็นไนเตรตหรือฟอสเฟต มาใช้ในกระบวนการเจริญเติบโต ซึ่งนั่นก็แปลว่า ยิ่งตะไคร่ในกล่อง เอ ที เอส มีปริมาณมากเท่าไหร่ โตขึ้นมากเท่าไหร่ ปริมาณความต้องการของไนเตรตและฟอสเฟตของตะไคร่เอง ก็จะยิ่งมากขึ้นไปด้วย ส่งผลให้ปริมาณไนเตรตและฟอสเฟตในระบบที่ในระบบจัดได้ว่าเป็นของเสียประเภทหนึ่ง ที่กำจัดได้ค่อนข้างยากในตู้ทะเล ค่อยๆลดลง ทำให้คุณภาพน้ำของตู้ดีขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นจุดเด่นหลักๆของกล่อง เอ ที เอส นี่แหละครับ แน่นอนว่าพอมีจุดเด่นก็ต้องมีจุดสังเกต โดยเจ้ากล่อง เอ ที เอส นี้มักจะมีขนาดไม่ใหญ่ครับ ซึ่งประสิทธิภาพในการใช้งานเพื่อลดไนเตรตหรือฟอสเฟต ที่จะบอกว่าลดได้มากหรือน้อย ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของตะไคร่ หรือก็คือขนาดของกล่อง เอ ที เอส นี่แหละครับ การเลือกใช้กล่อง เอ ที เอส กับตู้ที่มีขนาดใหญ่มาก ย่อมจะต้องยอมรับครับว่ามันอาจจะแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย ฝืนใช้ไปก็มีแต่จะทำให้เปลืองไฟเท่านั้น พอมาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยครับว่าแล้วตู้ไหนล่ะที่เหมาะกับกล่อง เอ ที เอส อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าจุดเด่นของกล่อง เอ ที เอส คือการลดค่าไนเตรตและฟอสเฟต ซึ่งโดยปกติแล้วตู้ที่จะต้องกังวลกับค่าไนเตรตหรือฟอสเฟตก็มักจะเป็นตู้ที่เลี้ยงปะการังครับ ดังนั้นเจ้ากล่อง เอ ที เอส จึงเหมาะกับตู้ปะการังมากกว่า ใครที่เลี้ยงปลาล้วนนี่แทบไม่จำเป็นเลยล่ะครับ และถึงแม้ว่าจะเป็นตู้ปะการัง ก็ต้องคำนึงถึงขนาดของตู้ ปริมาณน้ำ และของที่เลี้ยงในตู้ด้วยครับ เพราะถ้าตู้ใหญ่หรือของที่เลี้ยงเยอะจนเกินไป ก็จะมีของเสียในปริมาณที่มาก บางทีกล่อง เอ ที เอส อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ซึ่งจากข้อมูลในคลิปทั้งหมด ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจหลักการทำงาน ประโยชน์ และน่าจะตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าตู้ของเพื่อนๆเองจำเป็นที่จะต้องใช้งานระบบ เอ ที เอส หรือกล่อง เอ ที เอส นี้หรือไม่ ซึ่งถ้าจะให้พูดจริงๆ นอกจากระบบ เอ ที เอส แล้ว หากเพื่อนๆต้องการที่จะลดของเสีย อย่างไนเตรตหรือฟอสเฟตออกไปจากตู้แล้วล่ะก็ ก็ยังมีอีกหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่ใช้หลักการเดียวกัน คือการเลี้ยงพืชและใช้แสง เพื่อให้พืชดึงของเสียออกจากระบบ ซึ่งเจ้านี้ก็จะมีหลักการคล้ายๆกับ เอ ที เอส อย่างตัว Algae Reactor หรือการเลี้ยงสาหร่ายไว้ในกระบอก ที่มีลักษณะคล้ายๆกับกระบอก Remove และมีสาหร่ายอยู่ข้างใน ใช้น้ำและไฟในการเลี้ยงเช่นเดียวกัน สรุปง่ายๆก็คือเป็นกระบอก Remove แต่มีสาหร่ายเป็นมีเดียนั่นแหละครับ หรือการทำ Refugium ซึ่งก็คือการเลี้ยงสาหร่ายในช่องกรอง หรือตู้แยก หรือพื้นที่พื้นที่หนึ่ง โดยการทำ Refugium นี้จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถเพิ่มพื้นที่ในการเลี้ยงสาหร่ายได้ หรือจะใช้ Remover กับมีเดียที่เป็นวัสดุกรองที่จัดเป็นหนึ่งในระบบกรองเคมี ก็ใช้ได้เช่นกัน หรือจะใช้วิธีเติมวอดก้าก็ได้เช่นกันครับ ซึ่งการกำจัดของเสียต่างๆในตู้ ผมเองก็ได้เคยทำคลิปเอาไว้แล้ว ถ้าสนใจรายละเอียดมากกว่านี้ ก็สามารถกดปุ่ม ไอ ด้านบนขวามือได้เลยครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเรื่องกล่อง เอ ที เอส ที่มีเพื่อนๆได้ซักถามกันเข้ามา ซึ่งถ้าใครกำลังศึกษาหาข้อมูลอยู่ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ และน่าจะตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับ หรือถ้าใครอยากจะให้ทำเรื่องอะไร คอนเทนต์แบบไหน คลิปแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปทุกๆคลิปในช่องของผมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเพื่อรวบรวมมาทำเป็นคลิปให้ และอย่างที่ผมชอบพูดอยู่เสมอๆครับว่า ตู้ทะเลถ้าเข้าใจก็ไม่ยาก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ